สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณแม่บอกว่าสิถ่ายทอดวิชาการเฮ็ดปลาแดกให้ลูกๆ เบิ่ง อันนี้เป็นปลาแดกที่ต้องใช้วิธีการหมักอย่างเชี่ยวชาญ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน คุณแม่บอกว่าใส่รำข้าวเข้าไป หรือบ้านเฮาสิเรียกว่าฮำเด้อพี่น้อง ฮำ ใส่ลงไป 2 ทัพพี จากนั้นเอาข้าวคั่วไปใส่ อันนี้เพิ่นบอกว่าเทคนิคพิเศษ เพื่อเกิดให้ความหอมของปลาแดก เวลามันเป็นปลาแดกออกมามันสิหอมเด้อพี่น้อง จากนั้นก็โคเล่โคเล่ไป ต้องใช้ความเชี่ยวชาญอย่างมากเลย โคเล่โคเล่ไปค่ะ คุณแม่นี่พิถีพิถันอย่างคักเลย สิบอกว่าสิสอนลูกให้เฮ็ดปลาแดกให้ได้เลยมื้อนี้ เอา ลูกก็มานั่งเบิ่ง เบิ่งวิธีการเฮ็ดของคุณแม่ คุณแม่ก็สอนไปคนไป คนบอกว่ายิ่งคนโดนให้มันเข้ากันมันยิ่งแซ่บว่าซั่น บาดนี้เพิ่นก็สอนไปเด้ เทิงสอนไปเด้ เทิงคนพู้น เพิ่นก็เขินนิดนึง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าอัดคลิปอิหยังว่าซั่น ก็เลยบอกว่าอันนี้บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดแล้วเด้แม่ ก็เลยบอกว่าต้องเฮ็ดให้มันคนรุ่นหลังเขาเห็นว่าปลาแดก ส่วนสิได้มาเป็นปลาแดกนี่มันต้องมาจากไส ต้องเฮ็ดจั่งใด บัดนี้ลาวก็มาสอนให้ ลาวบ่หวงวิชาเด้อพี่น้อง ลาวบอกหมดเลย แต่ลูกสิจำสูตรได้ส่ำใดก็บ่รู้เด้อบาดนี้เด้อ เพิ่นก็โคเล่โคเล่ของคนไป ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพี่น้อง คนอยู่นี่ล่ะ คนไปคนมาจนส่วนผสมมันสิเข้ากัน เอาคน คน คนไป จากนั้นได้ที่แล้วบาดนี้ บรรจุลงกระปุก ยัดลงไป อันนี้เฮาก็สิใช้เวลาในการหมัก เพิ่นบอกว่าบ่ต่ำกว่า 6 เดือน ส่วนสิเป็นปลาแดกเด้อพี่น้อง 6 เดือนพู้นเด้อค่ะนี่ บ่แม่นระยะเวลาน้อยๆ ค่ะ อยู่ในกระปุกนี่ 6 เดือน เฮาถึงสิได้เอาปลาแดกตัวเนี้ย เอามาใส่แนวกินเฮาได้ มาเป็นปลาแดก เฮามาตำบักหุ่ง ส่วนสิได้มาเป็นน้ำปลาแดกเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง ส่วนสิได้ 6 เดือนพู้นเด้อค่ะ คันซื้อเพิ่นกินขวดละ 20 30 บาทก็อย่าจ่มเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ ส่วนมันสิได้น้ำปลาแดกออกมา คุณแม่ก็เน็กๆ ลงไป เพิ่นบอกว่าเฮ็ด
ต้องใช้เวลาหมักอีกเท่าใดแม่
แล้วอีก 6 เดือนพุ้นล่ะ ปลาน้อย
6 เดือน
เป็นกินเลย
ป๊าด อีก 6 เดือนเด้อพี่น้อง ที่สิได้กินเด้อค่ะนี่ บ่แม่นใช้ระยะเวลาน้อยๆ เด้อนี่
แต่มันก็สิคาว มันก็สิบ่เป็น
บ่ได้เด้อ บ่ซั้นสิคาวว่าซั่น ต้อง 6 เดือนเป็นอย่างต่ำ
หอม เพราะมันเป็นแล้วมันสิแดงใจวาย เป็นปลาขาว ถ้าเป็นปลานา ปลาช่อน ปลาค่อนี่มันสิเป็นปี
เป็นปีก็มาจ้าพี่น้อง เนกลงไป บัดนี้เอาหยังใส่อีกบ่บัดนี้ คือปิดฝาได้เลย
ปิดภาชนะเลยเว้ย โอ้ย เหี่ยลงนำ
บ่เห็นค่ะ
อย่าให้เห็น อย่าให้เห็นแมงวัน
เรียบร้อย ปลาแดกบรรจุกระปุกเรียบร้อย รออีก 6 เดือนถึง 1 ปี เฮามาเบิ่งกัน